ค่ะ
อ่าแล้วจริงๆสนใจเรื่องวันนี้ไงก็เลยขอมาดูเพราะมีหลายเรื่องนะเรื่องโรคอะไรที่สหรัฐอเมริกานี่ก็น่าสนใจ
อยากลดความอ้วน ค่ะ ใช่โรคนี้กำลังระบาดอย่างหนักเลยนะในหลายสิบรัฐนะคะที่สหรัฐอเมริกาคุณผู้ชมคะเป็นโรคที่ติดต่อในเด็กนะคะ
ใช่ครับ อืม อ่า
อาการของเด็กเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโรคเทอเอนเทโรไวรัสดี
อืม ค่ะ
โอ้
หกสิบแปด
ชื่อนี่อาจจะยังใหม่มากสำหรับหลายท่านเพราะว่าไม่ค่อยได้ยินแต่ว่ามันกำลังมันกำลังระบาดเลย
ใช่ ระบาดอย่างหนักโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะมีอาการกันนะคะก็คือจะอาการคล้ายหอบหืดนะคะแล้วก็จะมีน้ำมูกนะคะไอจามต่างๆยังไม่มียารักษายังไม่มีวัคซีนป้องกันด้วยนะคะ
โอ้ ครับ ฮะ อืม
ค่ะ
แต่เด็กๆเนี่ยจะหายไปเองแม้ว่าหายได้ก็ตามนะแต่ว่าก็เป็นโรคที่เด็กๆก็ต้องทนทรมานกันเหมือนกัน
ครับ อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็แม้ว่าจะยังระบาดในสหรัฐอเมริกาแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะเชื้อโรคก็แพร่ระบาดกันรวดเร็วแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ไปได้ง่ายข้ามทวีปข้ามประเทศกันง่ายๆเลย
ใช่กับการเดินทางนะฮะ
ใช่ค่ะดังนั้นเนี่ยผู้ปกครองก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการดูแลความสะอาดค่ะคุณผู้ชมคะล้างมืออาบน้ำต่างๆนะคะความสะอาดถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆกับโรคนี้นะคะ
อืม อืม
โรคเอนเทโรไวรัส
ค่ะ
ดี หกสิบแปดนั่นเอง
ใช่ไหมคุณแม่ว่าไงฮะ
จริงๆ เอนเทโรไวรัสเนี่ยมีมาบ้างแล้วค่ะ แต่ว่าสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ใหม่
ครับ
แล้วก็พบที่สหรัฐอเมริกายังไม่มาที่ประเทศไทย
อ๋อ
แต่ก็ไว้วางใจไม่ได้ ยังไงก็ตามยังมีไวรัสอื่นๆระบาดด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ ครับ
อย่างที่เป็นอยู่นี้